แล้ว เอาเร็ว Happy birthday to you Happy birthday เอามุกถือ ไฟดับ
Happy birthday
Birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you เย้
ได้เค้กน่ารักให้น้องตอง
ทำไมเค้กน่ารักจังเลย
คือพี่ก็จุดเทียนมาอยู่นะน้องตอง แต่พี่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง <laughs> มันเลยดับไปก่อน
มีนางเงือกด้วย
แบบไม่เบรกเลยใช่ไหมคะ
เออ
โอ้นะคะ
รจนาน้อยนะคะ
รจนาน้อย
น้องมุกอวยพร
ก็วันคล้ายวันเกิดของน้องตองนะคะ ก็ขอให้น้องตองเป็นเด็กดีของทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าคุณพ่อหรือว่า
Happy birthday ด้วย
FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนคิดสิ่งไหนก็ขอให้น้องตองนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นดังปรารถนานะคะ ทุกประการเลยแล้วก็ใกล้จะผ่าตัดนะคะ หลังจากผ่าตัดมาแล้วก็ขอให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม อย่าได้เป็นอีกนะคะ ก็ขอให้โรคร้ายๆนะคะ หายไปจากน้องตองโดยไม่ต้องหวนคืนกลับมานะคะสาธุ
พี่นาเดียอวยพรน้อง
เร็วนาเดีย
อวยพรให้น้อง
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนเก่งๆนะผ่าตัดลงมาก็ขอให้ปลอดรอดปลอดภัยสาธุ
ป้าดาป้าดาป้าดา
ขออวยพรให้น้องตองสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจาก
น้องตองมาใกล้ๆป้าดา
ผ่าตัดก็ขอให้หายไวๆนะลูกนะ
ป้าสมรค่ะ
ก็ขอให้น้องพอขอให้น้องตองนะคะ หายไวๆนะคะ ถ้าไปผ่าตัดนี้ก็ขอให้หายนะคะ ขอให้เป็นเด็กที่น่ารักเหมือนเดิม น้องตองเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะคะ
กลับมาเป็นรจนาเหมือนเดิม
น้องตองเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะคะ
ไม่มีเสียง
อ้าวเสียงหายไปไหนอะลูก
นี่นะคะ
ก็จัดคอนเสิร์ตบ่ลูก
ขอให้แข็งแรงนะคะ ลูกนะ
แต่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
แต่น้องตองนี่แหบมหาเสน่ห์
อ๋อรูพี่ปักเทียนค่ะ
หนูเอามือไปจิ้มเลยเหรอ
ปากแปร
ก็วันเมื่อวานนะคะ เมย์ก็ไปซื้อเค้กให้น้องตองกับน้องมุก เมื่อเช้าเนี่ยลุงหนิงก็อวยพรน้องตองไปแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เมย์เปิดให้ฟังน้องตองอาจจะยังไม่ได้ฟังเพราะว่าน้องตองเพิ่งเลิกเรียนมา
ค่ะ
ก็พี่เมย์ขอให้น้องตองเป็นเด็กดีของพ่อหว่างนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ขอให้น้องตองมีสุขภาพแข็งแรง กำลังจะผ่าตัดแล้วก็ขอให้ผ่าตัด เขาเรียกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
อือฮึ
แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ค่ะขอบคุณ
โอเค
เดี๋ยวผ่าตัดแล้ว
ค่ะ
นี่ วันนี้นะคะ น้องตองมาในชุดทรงผมที่เมย์แต่งให้นะคะ จะเป็นโบว์ข้างบน
อืม
แล้วก็เป็นปากสีชมพูหวานแหววค่ะ วันนี้ดูเป็นสาวหวานนะคะ ใช่ไหมคะ แต่เสียงเนี่ยไม่หวานนะคะ เสียงเป็นยังไงคะ
หนูไม่อยากให้ทุกคนได้ยินเลยค่ะ เสียงหนูมันแหบๆค่ะ
โอ้โห วันนี้นะคะ เมย์คุยกับน้องตองทีนี่ เมย์นี่เหมือนคุยกับคนละคนเลยนะ ตองมีรำกับใครบ้างนะ
มีรำกับพี่เดียพี่มุกค่ะ หรือเปล่าแค่สามคนเหรอ
ใช่ สวยงามแท้
อืม
นี่สาวที่ไหนนี่
สาว สาวที่บ้านจำปาดงค่ะ
โอเค
นาลุงพล เออ คนเขาแฮปปี้กัน
เอาไปเราเดี๋ยวพี่มืดกลับก่อน
ไม่ดี
พูดอะไรอ่ะไม่พูดไหนพูดไหนหลักฐาน
ชิต้าทำอะไร
สวัสดีค่ะ
เสียงคุณเป็นอะไรคะ
เสียงหนูมันแหบค่ะ
โอ
ร่างส้อง
มันเป็นอะไรที่
ร่างสอง
เดี๋ยวเรากลับมาก่อน
พี่ถามว่าอ้าวน้องตองมาแล้วเหรอ เพราะว่าพี่เห็นน้องตองขี่รถมาแล้วแต่ว่าไม่เปิดประตูมาสักที Look to the left everybody look to the right
อิจฉาพวกนี้จังเลยร้องเพลงเพราะ ดูเสียงดูสิเรียวมาเดเวท
Money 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 money
คนหนึ่งกำคนหนึ่งแบ
Everybody มา drink มา drink everybody
พี่มุกกำพี่เดียแบ
ก็มันเบ
ข้างหน้ากับข้างหลังดังมากเลย
อ่ะจุดทุกคน น้องก็อยากรูป
โอ้มาสิลูป
น้องรูปดูสิ อ๋อ น้องอยากตีของ
ไปไหน
อ่ะ
ดีค่ะ
ตีตรงนี้ครับ ตีสามทีดังๆ หนึ่ง สอง
ด่านมั้ง
ก็มาเยอะแยะเลยนะคะ
ตีความรับโซ่ ให้มาโซ่ผมอะ
เออฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแห้ง
โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ข้าพเจ้านะคะ ตัวแทนนางรำสามท่านน้องตองน้องมุกน้องนาเดียนะคะ
เสียงหนูก็แหบเลย
แล้วก็มีของไหว้ชุดใหญ่นะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของน้องตองนะคะ ก็มารำขอพรให้น้องตองนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หลังจากการผ่าตัดมาแล้วนะคะ ก็ขอให้น้องตองกลับมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอให้โรคร้ายๆนะคะ หายไปจากน้องตองนะคะ แล้วก็วันเกิดน้องตองก็ขอให้น้องตองเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่มี FC ที่คอยรักและเอ็นดูน้องตองทุกๆวันตลอดไปค่ะ
เดี๋ยวหนูขอถามเรื่องหนึ่ง หนูไปขอให้พี่รำให้ตอนไหนอะ
ไม่คุณป้า FC
อ๋อ
อืม
ก็ขอพรให้ตัวเองสิ
ขอบคุณ ขอพรให้ตัวเองสิ
ขอให้หนูหายจากเสียงแหบค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร ทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาโคพร้อมดอกพับกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮารัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ ละก่อนสูงผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต่อมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแหงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
อืม
คุณนอสออัมพันธ์นะคะ คุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณนะคะคุณภาษาอังกฤษ ขอบคุณนะคะ หนึ่งรักคุณ ตัวน้อยๆของเรานะคะ
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี
สาม
โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานีถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6
เพลงเด้อสามเพลง วันนี้ร้องแล้วสามเพลงเลย
ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่6 5นั้นพอโส
หนูดีใจมากเลยค่ะ
เออ
เอาเมื่อกี้ตอนเลิกเรียน
เสียงเหมือนสายัน
ชอบไหมแอ
ทำไมเสียง
เลย
เรียล
ไม่เปลี่ยนขนาดนี้
ชอบค่ะ
เออ
โอ้โหเสียงไม่มี
ความไม่ได้กินเลยนะ
แอเรียลจะร้องเพลงเสียงเพราะ
ข้าวไม่ได้กินนะลูก
อ๋อแอเรียลจะร้องเพลงเสียงเพราะ
ที่เราไปดูอะ
เหรอ
อืม รองเท้าก็นีโม่นะคะ
โอ้รองเท้าใครซื้อให้ลูก
FC ค่ะ
เดี๋ยวบังเอิญเมื่อวานนะคะบังเอิญหนูก็ได้เห็นกระเป๋า
โอ้ยทำไม เหรอคะ
แอเรียล
เหรอคะ
ในห้องนะคะก็เลยถามอ้าว
อ๋อ
กระเป๋าแอเรียลนี่อันนี้ของใครน้องตองก็ประจบแบบว่าของหนูเองค่ะอ๋อโอเคงั้นซื้อเค้กมาถูกแอเรียล
<laughs>